เคยไหมคะ เวลาเราไปเยี่ยมบ้านเพื่อนในต่างแดน เรามักจะคาดหวังภาพบ้านที่อบอุ่น กลิ่นเทียนหอม หรือบรรยากาศการต้อนรับที่แสนหวาน แต่สำหรับริน ประสบการณ์ที่เพิ่งเจอมาเมื่อก่อนช่วงคริสต์มาส หรือที่ทางนี้เรียกว่าช่วงยูล มันทำให้รินต้องกลับมานั่งตัวสั่น และตั้งคำถามกับตัวเองว่า ในฐานะเพื่อน เราควรจะพูด หรือเราควรจะเงียบ เพราะสิ่งที่รินเห็นหลังบานประตูนั้น มันไม่ใช่แค่เรื่องของความสกปรก แต่มันคือสัญญาณอันตรายที่อาจพรากลูกไปจากอกของคนเป็นแม่ได้เลย ปกติเวลาไปหาเพื่อนคนนี้ รินมักจะไปคนเดียวค่ะ เพราะมาร์คสามีของริน เขาเป็นคนค่อนข้างรักความสะอาดและติดบ้านมาก แต่วันนั้นไม่รู้โชคชะตาเล่นตลกอะไร มาร์คบอกว่า ริน ผมไปเป็นเพื่อนนะ จะได้ช่วยถือของฝากไปให้เพื่อนคุณด้วย เราขับรถไปถึงหน้าบ้านของเธอในย่านที่ดูสงบเงียบ รินถือถุงของขวัญเตรียมจะไปเซอร์ไพรส์ แต่พอประตูเปิดออกเท่านั้นล่ะค่ะ กลิ่นแรกที่กระแทกเข้าหน้า ไม่ใช่กลิ่นคุกกี้อบใหม่ แต่มันคือกลิ่นอับของเสื้อผ้าที่หมักหมม ผสมกับกลิ่นอาหารเก่าที่ค้างคามาหลายวัน รินพยายามยิ้มกลบเกลื่อน แต่พอหันไปมองมาร์ค หน้าเขานิ่งสนิทจนรินใจเสีย เขาเดินตามเข้าไปในห้องนั่งเล่น และภาพที่ปรากฏคือภูเขาขยะค่ะ เสื้อผ้ากองพะเนินบนโซฟา ขวดน้ำเปล่ากระจัดกระจายตามพื้น ทางเดินแทบจะไม่มีให้ก้าว วินาทีนั้นรินเห็นมาร์คชะงัก เขาหันมาสบตาริน แล้วเขาก็ทำท่าคระย้อน เหมือนจะอ้วกออกมาจริงๆ รินใจหายแวบ รีบเอามือแตะแขนเขาไว้ เพื่อนรินโชคดีที่หันหลังไปหยิบน้ำพอดีเลยไม่เห็นท่าทางนั้น รินเลยต้องรีบกระซิบ มาร์ค เธอไปรอที่รถก่อนนะ เดี๋ยวฉันตามไป เขาไม่รอช้าเลยค่ะ เขารีบกึ่งเดินกึ่งวิ่งออกไปที่รถทันที แผนที่จะนั่งจิบน้ำชาคุยกันยาวๆในวันนั้น จบลงในเวลาไม่ถึง ห้า นาที พอรินอยู่คนเดียวในบ้านหลังนั้น ความรู้สึกหนึ่งมันพุ่งขึ้นมาจุกที่อก มันไม่ใช่ความรังเกียจนะคะ แต่มันคือความกลัว รินมองไปที่ลูกของเพื่อนที่นั่งเล่นอยู่ท่ามกลางกองขยะเหล่านั้น แล้วภาพในอดีตของรินก็ย้อนกลับมา หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าในต่างประเทศ โดยเฉพาะแถบสแกนดิเนเวียหรือยุโรป เรื่องสภาพการอยู่ของเด็กคือเรื่องคอขาดบาดตาย ถ้ามีใครสักคนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้าน ครูที่โรงเรียน หรือแม้แต่คนแปลกหน้าที่ผ่านหน้าบ้าน แจ้งหน่วยงานที่ชื่อว่าบานาวาน หรือหน่วยงานคุ้มครองเด็ก ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปทันทีนะคะ รินเคยมีประสบการณ์ตรงตอนอยู่กับสามีเก่าค่ะ ช่วงนั้นชีวิตรินวุ่นวาย จนปล่อยให้บ้านรก เต็มไปด้วยกองเสื้อผ้า จนวันหนึ่งมีเจ้าหน้าที่บานาวานมาเคาะประตูบ้าน วินาทีนั้นเหมือนโลกหยุดหมุน เขาเข้ามาตรวจทุกซอกทุกมุม สอบสวนชีวิตเราเหมือนเราเป็นอาชญากร โชคดีที่รอบนั้น รินได้รับแค่คำตักเตือน และโดนทัณฑ์บนไว้ค่ะ รินรู้ซึ้งเลยว่าคำว่าบ้านรกของเรากับของเจ้าหน้าที่มันคนละสเกลกันค่ะสำหรับเขาบ้านที่รกและไม่ถูกสุขลักษณะ คือหลักฐานว่าพ่อแม่ไม่มีศักยภาพในการเลี้ยงดูเด็ก และเขาสามารถเอาลูกเราไปอยู่ในความดูแลของรัฐได้ทันทีนะคะ พอกลับมาที่รถ มาร์กนั่งเงียบไปตลอดทาง จนในที่สุดเขาพูดขึ้นมาว่า ริน ผมรับไม่ได้จริง ๆ นะ ถ้าเราต้องอยู่ในสภาพแบบนั้น คำพูดของเขาทำให้รินสะอึกค่ะ ถึงแม้รินจะทำบ้านรกบ้าง แต่รินก็เก็บกวาดก่อนนอนทุกคืน เพราะบทเรียนจากบานาวานครั้งนั้นมันฝังใจ ตอนนี้สิ่งที่รินหนักใจที่สุดคือ รินควรจะบอกเพื่อนคนนี้ตรงๆไหม เขาโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว มีลูกแล้ว การจะไปบอกว่าบ้านเธอสกปรก มันอาจจะดูแรงไป แต่มันจะแย่กว่าไหมถ้าเรานิ่งเฉย จนวันหนึ่งมีเจ้าหน้าที่มาพรากลูกเขาไปจริง ๆ เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ให้พวกเราที่ใช้ชีวิตในต่างแดนนะคะ การจัดการบ้านไม่ใช่เรื่องของความสวยงาม แต่มันคือการปกป้องครอบครัวเราจากกฎหมายที่เข้มงวดของที่นี่ อย่าปล่อยให้ความชะล่าใจเล็กๆ กลายเป็นตราบาปในชีวิต ความเป็นเพื่อนที่แท้จริง บางทีก็ต้องกล้าพูดในสิ่งที่อีกฝ่ายไม่อยากฟัง รินหวังว่าเรื่องของรินในวันนี้จะช่วยสะกิดใจใครหลายคนที่อาจจะกำลังละเลยเรื่องนี้อยู่นะคะ ดูแลบ้าน ดูแลลูก และดูแลหัวใจตัวเองให้แข็งแรงนะคะสำหรับวันนี้เรื่องเล่าต่างแดนต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ